ก๊อกน้ำที่เขาเอาไป ที่ ของไฟบาท ที่เขามาลองไปดื่มกันเนี่ย ให้ดูชัดๆ นี่ค่ะทุกคน ตรงนี้มันก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งของไฟบาท มีคนเดินอยู่ มันก็สวยๆหลังคา คนเงียบเลย ก็จะเป็นช่วงที่เดินลงมาข้างล่าง ที่ประเพณเดินอยู่ประจำก็ช่วงนี้แหละ เดินไปเดินมาดูนู่นดูนี่ ความเรียบร้อย ช่วงนี้จะดูสวยนะ แจ่มนี่ภาพแจ่ม สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน พบกับป้าเพนช่องเพน Pen Story จ้ะ นี่วันนี้มาถ่ายวิวข้างนอกไฟบาท ข้างนอกสระน้ำให้ดู อันนี้มินิโกลฟเขา มินิกอล์ฟ วันนี้ไม่มีคนเลย นี่อันนี้ที่เขียวๆสนามหญ้า ของไฟบาทป้าเพนมายืนอยู่ข้างนอก มาทิ้งขยะ วันนี้อากาศไม่ดี ฝนตกทั้งวันไม่มีคนมาเล่นน้ำมี มีพวกนักสปอต ที่เขามาประจำอ่ะ สี่ห้าคนเล่นอยู่ นี่ถังขยะเอามา ทิ้ง หาขยงขยะมาทิ้งก็เลยมาถ่ายดู วิวสวยๆ อากาศมืดครึ้มเลยนะเมฆเต็มท้องฟ้าเลย อยู่หลังไฟบาทเลยอันนี้นอก นอก อยู่ในเขตนั่นแหละแต่ว่าอยู่ ข้างนอก อันนู้นสนามกีฬา ที่เขาเล่นฟุตบอลน่ะ เห็นไหมมี มีโกอยู่ตรงนั้น ซูมดู ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ห้องนงห้องน้ำอะไรก็อยู่ตรง พวกที่เขามาเล่นบอล สนามเขาเขียวเลย ฝนมันตกไง แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาก็มา ไดหญ้า แล้วเอารถมาได แล้วฝนก็ได้ฝนหญ้าขึ้นเขียวเลย ถังขยะ กระดงกระดาษเอามาทิ้ง ไม่มีงานทำ ไม่มีใครมาเล่นน้ำ ห้องน้ำไม่เลอะไม่เทอะ วามฮัลเล่ก็ไม่เลอะ ก็เลยหางานทำ สักพักก็จะกลับบ้าน ไม่พักแล้วก็ ทุ่มหนึ่งว่าจะเลิกก่อน ปกติเลิกสองทุ่ม ท้องฟ้าครึ้มเลย อากาศ ไม่ดีคนก็เงียบ มืดแล้วมาอีกแล้ว เดี๋ยวฝนก็จะตก แต่ว่าหกโมงอ่ะก็จะมีนักว่ายน้ำมา มาอีกรอบนึง ฝนตกถ้าว่ามันไม่มี เอ่อ อะไร ปลิปอ่ะ ไม่มี เอ่อ ฟ้าผ่าอะไรแบบนั้นอ่ะ เขาก็จะมาว่ายกัน นี่ทางลงไป ดูท่ออะไรเขาไม่รู้ ไม่เคยลงไปตรงนี้ ของเจ้านายเขาลงไปดู เกี่ยวกับพวกที่ ทำน้ำนั่นแหละ มินิโกนก็เงียบ เขาไม่เปิดไงเขาปิด มินิกอล์ฟ นู่นก็สนามไฟบาทเขียวๆหน่อย ปกตินะถ้าไม่มี เอ่อ โรคนะ หน้าร้อนเนี่ย เดือนนี้เดือนออกุสเนี่ย เอ่อ เดือนสิงหาเนี่ย มันจะเต็มเลยคน แต่ปีนี้อากาศมันไม่ดีไง หญ้าเขียวไง กับประตูออกทางนั้นน่ะ ที่มาทิ้งขยะ น่ะ ถังขยะ เวลาก็ตัดไม้ตัดอะไร ออกมาทิ้งทางนั้นน่ะ เห็นอากาศมันดีคนเงียบๆ ให้ลองถ่ายดูหน่อย แถบทางนี้ก็สวย ตรงนี้มันจะเป็นน่ะสนามฟุตบอล แต่ฝั่งทางนู้นน่ะ ฝั่งทางเอ่อห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไปฝั่งนู้นมันจะเป็นที่วิ่งอ่ะ สนามวิ่งออกกำลังกายของที่เขามาเตนิ่งอ่ะ ที่เขามาซ้อมอ่ะ วงใหญ่ตรงนั้นน่ะ นี่มันด้านหลังไง ด้านหน้าก็จัดเป็นพวกนักวิ่งมาวิ่งซ้อมอ่ะ ที่เขาทำเป็นวงกลมๆแล้ววิ่งถนนแดงๆอ่ะ อากาศไม่ดีเลยวันนี้ อันนั้นช่วงข้างหน้าที่รถเข้า อันนี้ด้านหลังมินิโกนเขาน่ะ อืมพระเพนออกมาจากประตูนั้นแหละ เอาทิ้ง เอากระดาษมาทิ้ง อยู่กับเจ้านายสองคนวันนี้ ก็แค่เชียร์คนหนึ่ง ที่ลงก็ไปห้อง ไปห้องใต้ดิน เช็คน้ำเช็คอะไรเขาก็ไม่รู้ เวลาเขาเปิดน้ำเสียงนกร้องอยู่ที่ไหน บนยอดไม้นั่นถ่ายให้เห็นชัดๆ เข้ามาข้างในฟ้าครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนสนามฟุตบอลนะ เวลาปกติเย็นๆเด็กจะมาเตะกันเต็มนะ เด็กนักเรียนน่ะ รุ่นๆ มันเตะเล่นกัน วันนี้อากาศไม่ดีไงเลยไม่มีใครมา เงียบเลยวันนี้ โอเคนะทุกคนป้าเพนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หน่อยนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะทุกคน love ๆค่ะ